พระนครศรีอยุธยาเป็นจังหวัดลำดับที่ 14 ของประเทศไทย เบอร์โทรศัพท์ 035 มีพื้นที่ใหญ่เป็นลำดับที่ 63 ของประเทศไทย โอ้โห ใกล้ 77 แล้ว ตอนนี้อยู่ที่ลำดับ 63 นะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รหัสไปรษณีย์ 13190 แต่ตัวเลขที่น่าเล่นนี่คือ 90 ต่างหากล่ะ ใครที่ชอบตรงกับอาจารย์ส้มเขียนบอกไว้เลย แต่งวดนี้อย่าลืมซื้อ 14 นะคะ เพราะว่ากองสลากเขาใบ้รหัสจังหวัดไว้แล้ว คือจังหวัดอยุธยาเนี่ย 14 เป็นตัวเลขเด่นอันดับหนึ่งเลยค่ะ มาแวะมาเวียนดูผู้ว่ากันสักนิดนึงค่ะสำหรับผู้ว่าราชการจังหวัดอยุธยาตอนนี้ นายนิวัฒน์รุ่งสาคร เป็นผู้ว่าลำดับที่ 49 ค่ะ ย้ำนะคะ เป็นผู้ว่าลำดับที่ 49 เข้ารับตำแหน่งวันที่ 1 ตุลาคม 2565 เลขผู้ว่ากระซิบน่าลุ้นมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะ 4994 น่าลงทุนน่าเล่นมากๆนะ เพราะว่างวดนี้เนี่ย ปกสลากเขาใบ้เลข